ดีค่ะ ขออนุญาตปิดป้ายชื่อผู้ส่งนะคะ มาลุ้นกล่องกันอีกแล้วค่ะทุกคน มาดูว่าป้านาถได้อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตปิดป้ายชื่อผู้ส่งเพื่อที่จะสงวน เซฟค่ะ บางคนเขาก็ไม่ต้องการให้ใครรู้เนาะว่าเขาทำอะไรบ้างอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็เราก็จะพยายามเซฟ อย่างถ่ายคลิปที่เห็นหน้า FC ป้านาก็จะพยายามถ่ายไม่เห็น เว้นแต่ FC เขาบอกว่าขอออกกล้องหน่อย <laughs> ป้านาก็จะถ่ายให้นะคะ แต่ถ้าเป็นปกติอย่างนี้นะคะ ทั้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเอ่ยชื่อที่อยู่ผู้ส่งเอ่ยทุกอย่างอะค่ะ จะไม่เปิดเผยขนาดบางเพจนะคะ เรามีชื่อที่อยู่หรืออะไรเงี้ยปรากฏอยู่หน้าคลิปอะเขายังไม่นั่นเลยนะคะ ยังไม่ให้ผ่านอะค่ะนะคะ มาดูเหรียญกันดีกว่า ได้แล้วแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงสวยมากเลยนะคะ จะดูเหรียญอะไรก่อน ดูถุงไหนก่อนอ่ะดูถุงนี้เนาะเหรียญนะคะป้านาถรับซื้อนะคะทุกคนป้านาถลงรายการให้แล้วเนาะว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่ป้านาถจะพยายามบอกตลอดโอ้โหเหรียญ10 บาทปี41ค่ะทุกคนนี่ค่ะเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2541นะคะเหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะนะคะ10 บาทปี2541ค่ะรับ80 บาทแต่ขอสวยนะคะเป็นถ้าเป็นบุบบินมากๆนะคะ ขออนุญาตไม่ให้80นะคะ ต้องตามสภาพอะค่ะนะคะ ปกติแบบนี้รับ80 บาทค่ะ เหรียญ10 บาทสตังทอนค่ะ รับสตังทอนมาดูเพียงพศนะคะนี่เลยนะคะ เหรียญ10 บาทสตังทอนปกติเลยไม่ใช่เหรียญไม่ใช่พิเศษตรงไหนนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นเหรียญไม่ใช่เป็นเหรียญต้องมีตำหนิอะไรตรงไหน อันนี้คือเหรียญพศปกตินะคะ สายป้านาถนี่คือสายพศสายเหรียญหมุนเวียนนะคะ ดูแค่พศเท่านั้นค่ะ เจอ2541นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ41สภาพดีทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ10 บาทปี2541มา15เหรียญ15เหรียญเนี่ย15เหรียญคูณ80เฉพาะ41นะคะถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะใช้ในราคา10 บาทถูกไหม ค่ะถ้าใช้ไปนะคะท่านก็ใช้10 บาทแต่ถ้าท่านมาขายป้านาถนะคะทั้งหมดเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ14เหรียญ ส่งมาขายป้านาถนะคะได้ 1,200 ค่ะ นะคะ140 บาทได้ 1,200 เลยนะคะส่งมานะคะทุกคน ดูต่อ นะคะมาในถุงเดียวกับ41สุดยอดเลยค่ะเหรียญสวยค่ะทุกคน เหรียญ5 บาทนะคะ5 บาทปี2546เปิดมาปุ๊บบอกเลย5 บาทปี2546รับซื้อเหรียญละ350ค่ะ ต้องสภาพนี้นะคะถ้าสภาพชำรุดก็ไม่รับนะคะ ไม่รับหรืออาจจะลดหลั่นลดราคาลงไปตามสภาพนะคะสภาพนี้ค่ะ5 บาทปี2546นะคะรับซื้อเหรียญละ350 บาท2546นะคะเขาเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่2ต่อจาก40นะคะอันดับ1คือ2540อันดับ2คือ2546 2546รับสตังทอนมานะคะเนี่ยค่ะเหรียญ5 บาทสตังทอนรับสตังทอนมาดูเพียงพศค่ะพนักเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่ต้องดูตรงไหนเลยนะคะดูพศเท่านั้นทุกสิ่งอย่างปกติหมดเนี่ยค่ะเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติเลยนะคะดูเพียงพศค่ะ ส่งมาขายป้านาถได้นะคะ350 46เนี่ยไม่ได้ซื้อแต่ป้านาถนะคะร้านอื่นๆก็ซื้อร้านน้องๆร้านพักพวกกันนะคะร้านคนที่เขารับซื้อเหรียญขายเหรียญเขาซื้อค่ะซื้อทุกร้านนะคะลองเช็คดูร้านอื่นก็ได้ว่าเขาซื้อเท่าไหร่ เขาให้ราคาเท่าไหร่สำหรับร้านป้านาถให้350ถ้าร้านอื่นให้ราคาสูงกว่านะคะป้านาถแนะนำนะคะเลือกเลยว่าจะขายร้านไหนค่ะร้านป้านาถให้350เผื่อไม่แน่บางร้านเขาอาจจะมีความต้องการถ้ามีออเดอร์ เขาก็จะรับราคาสูงแต่ครบออเดอร์ก็ว่ากันอีกทีนึงนะคะ5 บาทปี2546นะคะจำนวนผลิตค่ะ 182,000 เหรียญเท่านั้นนะคะจำนวนผลิตนะคะเพราะเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนด้วย เขาผลิตน้อยนะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนจึงหายากค่ะ5 บาทปี 2546 จำนวนผลิต 182,000 เหรียญป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ350 บาทค่ะ อันนี้ป้านาถรับจริงนะคะแล้วเป็นอะไรที่คือเหรียญ5 บาทปี 46อ่ะขายยังขายได้อยู่ นะคะจะไม่มีปัญหาเลยคนจะถามว่ารับซื้อจริงไหมรับซื้อจริงเหรอจริงค่ะราคาที่ขายต่อได้ป้านาถรับซื้อในราคาที่ขายต่อได้ดูของป้านาถนะคะร้านป้านาถรับซื้อป้านาถไม่ได้ว่าเวอร์รับแพงแล้วก็ไม่รับจริงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะราคานี้รับรองเขาไม่หลอกกันหรอกค่ะนะคะราคาที่ป้านาถนะคะหลายคนก็จะคอมเมนต์ถามรับจริงไหมรับจริงเหรอค่ะถ้ารู้จักกันเขาก็จะไม่ใช่คำนี้เนาะจะไม่ใช่คำว่ารับจริงไหมรับจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะถ้าคนรู้จักกันนะ จะไม่ใช่คำนี้นะคะหลายคนที่เป็น FC ป้านาถมานานเขาไม่ใช่คำนี้หรอกค่ะเขาเพียงแต่จะคอมเมนต์เรื่องเหรียญความรู้กันนะคะแลกเปลี่ยนความรู้กัน ค่ะนะคะ เหรียญ5 บาทปี 2546 นะคะรับเหรียญละ350 บาทค่ะอันนี้มานะคะ5 เหรียญนะคะ350คูณ5นะคะเป็นเงิน 1,750 บาทค่ะเนี่ยค่ะ5 เหรียญขายได้ 1,750 บาท ขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ